พุธเนาะให้สามเจ็ดออกเจ็ดสามดีใจนำเด้อพ่อแม่พี่น้องร่ำรวยกันสุผู้สุคนไล่ระเบิดนะคะผู้อยู่ในกลุ่มไล่กะกรีดกราดสนั่นสะเทือนเนาะค่ะมีอยู่สี่ห้ากลุ่มนะคะดีใจกันบ่ฮู้สิเข้ากลุ่มใดก่อนเบิกทรัพย์ก็ได้ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเด้อได้เจ็ดสามเนาะๆนะคะเข้าตัวเจาะพอดี
ครับ
กะวันนี้ไปต่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นกะขอกราบอนุโมทนาสาธุนะคะผู้ใหญ่ใจดีทั้งกรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะเพิ่นถูกลาวพัฒนาและได้หลายว่าซั่นหนูได้เยอะนะว่าซั่นเพิ่นได้หลายแต่ว่าก็ก็ถูกหลายคนเด้บ่แม่นว่าถูกผู้เดียวเด้
หลายคนแหละครับ
หลายคนหลายคนถูกเบิดเพิ่นเอิ้นอิหยังเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานน่ะแหมถูกถูกเบิดแบบ
ถูกทั้งโรงงานเลย
เออถูกเบิดห้องน่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังเอิ้นเอิ้นอิหยังน่ะแผนกน่ะเออนั่นล่ะถูกเบิดอยู่หั้นถูกตั้งแต่สี่ตัวถูกหลายรอบแล้วว่าซั่นเพิ่นก็เลยอั่นอธิษฐานว่าเสียสร้างองค์ปู่พญานาคว่าซั่นพอละได้เจ็ดสามกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวออกล่างเนาะค่ะวันวันพุธให้ไปสามเจ็ดเป็นอายุเบิกทรัพย์เพิ่นก็ร่วมสร้างปู่พญานาคเนาะค่ะอันนี้ก็ไม่ได้เรี่ยรายเด้คือเพิ่นตั้งจิตของเพิ่นเองเพิ่นก็แก้บนเพิ่นได้โชคของเพิ่นนะเพิ่นถือเพิ่นก็สิเฮ็ดก็โอ้เพิ่นโอนมาช่วยเบิกทรัพย์เติบอยู่เด้พี่น้องเพิ่นก็เป็นเงินเป็นหมื่นนั่นแหละค่ะก็ขอให้รวยเด้อคันทานมาเท่าใดก็ให้ได้คืนไปเป็นพันๆเท่าเด้อค่ะ
อืมแผนกแผนก เพิ่นมีโชค
เอฟ ซี สายบุญพ่อแม่พี่น้องอย่าให้มีผู้ทุกข์ผู้ยากให้มีแต่ผู้รวยๆเฮ็ดงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ขายดีเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะพ่อว่าสิสร้างองค์ปู่พ่อเราได้หม้องเนาะว่าหม้องได้ลานพญานาคก็ เอฟ ซี ก็ได้โชคเลยก็ถือว่าภูมิตรงนี้ที่ตรงนี้เพิ่นเลือกไว้แล้วค่ะบางท่านเพิ่นก็ว่า <laughs> อันหมู่เฮ็ดงานนำกันอันคนคนที่โอนเงินมาน่ะเป็นคนอีสานก็เลยฟังเบิกทรัพย์รู้เรื่องแต่หมู่ที่ร่วมทำบุญนำที่เพิ่นถูกนำหลายๆน่ะเพิ่นน่ะเป็นคนไทยเพิ่นก็ฟังเบิกทรัพย์บ่รู้เรื่องปานใดค่ะก็มีผู้ติดตามประจำคือโอปอพารวยเนาะค่ะสิเว้าไทยน้องพารวยก็สิเว้าอีสานเนาะน้องนิวนี่เว้าไทยเว้าอีสาน
พูดไทย
พูดไทยอะเนาะเว้าโคราชก็ได้ว่าซั่นอ่า
อืมพูดโคราชก็ได้
ก็ที่ฟังบ่รู้เรื่องก็เบิ่งหลายได้หลายช่องทางค่ะถ้าฟังบ่ออกก็ช่วยๆกันแปลเด้อค่ะค่ะไปต่อลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เหลือแต่สองสี่แล้วพี่น้องบ่ทันได้ออกอายุก็ออกแล้วเนาะอุ้ยแปดศูนย์ก็ออกได้ก็เพิ่นสิได้คักเบิกทรัพย์ให้แปดศูนย์มื้อนั่นน่ะเป็นตัวเด่นของเบิกทรัพย์แต่บ่ฮู้ว่าเลขใหญ่สิออกบ่น้อบาทนี้เพราะว่าหยังเบิกทรัพย์ได้แต่ต่องวดมันพอมาออกเลขลาวคันออกเลขลาวแล้วมันจะบ่ค่อยมาเลขใหญ่แต่ว่าก็ซื้อกันไว้ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะแปดศูนย์ตัวที่เหลือก็คือหกศูนย์นะคะหกศูนย์นะคะหกศูนย์เก้าศูนย์นะคะเจาะสองตัวให้สามคู่ส่วนสามตัวนี่ก็เอาสี่หรือเอาสามเอาสี่ไปโลดเนาะเพราะว่าเอฟ
สี่เลยครับสี่เลย
ซี เคยได้สี่ตัวเด้อค่ะสามตัวนี่จับเอาก็ได้เอาสี่ตัวไปเลยนะคะคู่สี่ตัวก็มีสองตัวสามคู่สองตัวล่างสองตัวล่างสามคู่แล้วก็สี่ตัวเนาะเบิกทรัพย์ก็บอกได้อยู่เด้แต่ว่าหันบ่ถนัดซื้อซื้อบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะแต่ออกเกรดสามยังบ่ฮู้ว่าออกบนหรือล่างว่าซั่นเขาเขียนไว้ว่าล่างจังฮู้จักว่าล่างเนาะเวลาเขาออกแล้วเขาก็สิมีเขียนไว้ใต้คลิปแต่ว่าคันเบิ่งรวมๆแล้วเบิกทรัพย์เบิ่งบ่ค่อยเป็นส่วนมาก
อืม
เอฟ ซี ในกลุ่มมันก็สิคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่จะเข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์อันเอาเนาะแอดไลน์เดี๋ยวให้แอดไลน์บางคนเพิ่นเพิ่นบ่เห็นไหมศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่เนาะเดี๋ยวสิให้เบอร์แอดไลน์เข้ากลุ่มเข้าฟรีเด้อค่ะแต่ระวังมิจฉาชีพเด้อค่ะไปเรียรายเก็บเงินเบิกทรัพย์บ่ได้เก็บเงินเด้อจ้าเด้ออ่าอันนี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์นะคะผู้ใดสิเข้ากลุ่มเข้าฟรีนะคะใครจะเข้ากลุ่มกลุ่มฟรีเบิกทรัพย์ก็สิว่างแนวทางลงไปกับทั้งคลิปบางคนหาคลิปบ่พอนะคะแล้วก็สิว่างแนวทางลงไปด้วยค่ะอันนี้คือเป็นกลุ่มของเบิกทรัพย์เองแต่ว่าไม่ให้ขายเลขในกลุ่มนะคะแล้วก็ไม่ให้วางเลขในกลุ่มเบิกทรัพย์สีว่างเป็นเลขเจ้าของเพราะหยัง เอฟ ซี สิบ่เห็นเนาะกับมือใดยุ่งๆบ่ได้ลงคลิปก็สิลงในไลน์กลุ่มเนาะค่ะอ่าก็จะไปเบิ่งเลขลาวแอดไลน์เข้ามาได้เด้อจ้าแอดไลน์มาไว้เลยค่ะแล้วก็ทักว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะเพราะว่าแอดไลน์มาซื่อๆก็บ่ฮู้ว่าสิเข้ากลุ่มบ่เนาะค่ะเข้ากลุ่มฟรีสำหรับผู้แบบว่าหาบ่พอเนาะเอาวันนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกถูกต้องนะคะวันศุกร์เนาะวันนี้วันศุกร์ ลาวพัฒนานะคะ สองสี่หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะ สี่โตไป สองสี่เก้าศูนย์ค่ะ ลาวพัฒนา เดี๋ยวไล่ไปที่ละจ่องเนาะ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม ต่างประเทศวันนี้นะฮะใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
สองทุ่มกว่า
สองทุ่มครึ่ง
ลาวพัฒนา
นะครับ
ค่ะ ส่วนมากกะเบิกทรัพย์กะจะ คนรู้จักเบิกทรัพย์มาจากหวยลาวพัฒนานะคะ
อืม
แต่ช่วงหลังๆปู่ไม่ค่อยเขียนให้ก็เลย
อืม
มีลดบ้างนะคะ บาดนี้กะเลยว่า ส่วนมากก็จะเป็นเลขมีเซนส์เอานะคะ แต่ก็ถูกถูกอยู่นะคะ บางทีก็เข้าสามตัวสี่ตัวบ้างเนาะค่ะ สองตัวบ้างค่ะ เมื่อวาน มื้อวันพุธกับเข้าสองตัว เดี๋ยวนี้ปู่มาเน้นให้เบิกทรัพย์แต่รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เห็นแล้วเนาะ
อืม เห็นแล้วครับ
ชัดเจนอยู่ดอกตี้พี่น้อง ผู้ใดสิแอดไลน์เข้ากลุ่มนะคะ เพิ่นฟังเบอร์โทรบ่ทันเนาะค่ะ
ครับ
แอดไลน์มาได้มีมีธุระก็แอดไลน์ได้
อันนี้เป็นเลขปู่มาเขียนหรือว่า
อันนี้เป็นเลขเซนส์เบิกทรัพย์เนาะค่ะ ปู่บ่เขียน โดดแล้ว เขียนแต่เลขใหญ่ เลขใหญ่เพิ่นกะรัฐบาลไทยนะคะ
อืม
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิกทรัพย์เน้นทุกคลิปนะคะ เพิ่นเขียนให้นะหกเจ็ด รอบสองมากระซิบบอกในความฝันนะหนึ่งเก้าค่ะ หกเจ็ดกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ซื้อขึ้นลงเอา ถ้าเต็ม เลขปูมาขึ้นแต้มหนึ่ง
โอ้
ค่ะ ขึ้นลงเอาเพิ่นให้สองตัว ผู้ใหม่ผู้ใหม่
หกเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดใช่ไหม
จ้า ภูมิอยู่บ้าน ปูอยู่บ้านเพิ่นให้ศูนย์แปดกับหกศูนย์ มันละอันติล่ะ
อืม
เบิกทรัพย์ก็ตั้งใจว่าสิฟาดอายุเจ้าของสามเจ็ดเนาะ เกิดวันที่ยี่สิบสี่พอดีของเดือนนี้
ครับ
ค่ะ ออกลาวไปแล้ว แปดศูนย์ก็ออกลาวไปแล้ว ก็เลยสิเบิกทรัพย์สิซื้อน้อยลงแต่ว่าสองสี่ยังคันได้ออกเด้อค่ะ
อืม
รัฐบาลไทย
ครับ
เดี๋ยวจะไปย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ฟังเล่าเหมือนแรงก่อนว่าสิแตกตัวใด
เอา
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะครับ
มันหมานลำๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ไปต่างประเทศก่อนนะครับผม
อืมเห็นชัดไหมล่ะ
เห็นชัดครับผมขอบคุณครับเบิกทรัพย์ครับ
อ่า ถ้าไม่เห็น